สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ เรื่องที่คุณไม่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้น แต่กลับเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร เรามาดูกันซิว่าเรื่องที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่กลับเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ การอ่านไพ่ของเราในวันนี้เช่นเคยนะ เป็นการอ่านแบบรวมเป็นแรนดอมนะจ๊ะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องนี้คุณสามารถดูคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณสามารถเลื่อนผ่านหรือปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอมา เรื่องที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่กลับเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรบ้างนะ เรามาดูตัวตนของคุณกันหน่อยในช่วงนี้ ดูพลังงานของคุณในช่วงนี้ โอ้โห พลังงานของคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีความสุขนะมีผู้คนรอบข้างที่ดี เพื่อนฝูงดีกัลยาณมิตรดี หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบพบปะสังสรรค์เจอเพื่อนฝูง หรือมีงานปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆเนาะคือมันเป็นจังหวะของข่าวดีแหละนะสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองสามถ้วยคือเรื่องยินดีสามถ้วยคือสิ่งดีสามถ้วยคือพบปะผู้คนพูดคุยเพื่อนฝูงบริวารกัลยาณมิตรดีอ่ะเรามาดูกันสิมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะรู้สึกมีความสุขอะในช่วงจังหวะนี้อะเรามาดูกันซิว่าเรื่องที่คุณไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่กลับเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเรื่องอะไรอ่ะโหการเงินอ่ะหนึ่งราชาดาบ The Star ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องทางแบบความสมหวังอะเรื่องชื่อเสียงอะมาและหนึ่งเลยเรื่องชื่อเสียง ข่าวดีเรื่องการเงินด้วย แล้วก็เรื่องชื่อเสียงด้วยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีความโดดเด่นในสังคม ในวงสังคมหรือว่าในสภาวะงาน หรือว่าอาจจะเป็นที่รู้จักต่อผู้คนมากมายอยู่แล้วนะ The Star เนาะชาวแสงเนาะช่วงนี้คืออาจจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยแหละ อาจจะราศีจับออร่าจับมีคนแบบเนาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดนะ อยู่ในช่วงประมาณที่โสดสวย โสดหล่อดูดี มีเสน่ห์อะไรประมาณนี้อ่ะ บางคนนี้อยู่ในช่วงหมุนเงิน เข้าซ้ายจ่ายขวาเนาะ การเงินที่มันหมุนแต่มีสภาพคล่องขึ้นมีความรู้สึกว่าเป็นสภาพคล่องขึ้นแต่ก็อยู่ในช่วงที่เข้าซ้ายจ่ายขวาแหละเนาะอ่ะ แปดไม้เท้า เรื่องที่คุณไม่คาดคิดอะที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะ มันจะมีจริงๆนะต้องบอกเลยเพราะว่ามันกำลังจะได้รับการสื่อสารหรือได้รับข่าวสารอะไรบางอย่าง แต่นะต้องพูดณที่นี้เลยว่าเป็น ข่าวดีเป็นเรื่องดี เกิดขึ้นแน่นอนเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีเกิดขึ้นแน่นอนนะมันประมาณอยู่ที่ว่า มันมีอะไรที่มันเหมือนว่าคุณกำลังจะได้รับข่าว อะไรบางอย่าง อ่ะ ถ้า นะต้องบอกตรงนี้นะ ถ้าเป็นคนโสดคุณจะได้พบกับความรัก คุณจะได้พบกับคนรักคุณจะมีคนมาจีบหรือว่ามีคนมาติดต่อหรือสารภาพรักกับคุณได้นะ พลังงานของเด็กถือถ้วยพลังงานแห่ง เขาเรียกว่าแรงปรารถนาพลังงานแห่ง ความสำเร็จพลังงานแห่งความสุขพลังงานแห่งข่าวดีอะนะ เนาะ เซอร์ไพรส์จริงๆนะ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเห็นไหมไพ่เจ็ดดาบคือมันอยู่ในช่วงจังหวะที่คุณอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ว่า จะเกิดสิ่งนี้กับคุณอะไรประมาณนี้นะไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะเกิดสิ่งนี้กับคุณแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกแล้วแหละว่ามีคนอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะอันนี้ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะมันเป็นแบบการอ่านโดยรวมนะจ๊ะ เนาะถ้าตรงกับคุณเนี่ยก็คือรับฟังได้เลยนะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะมีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่ เนาะเขากำลังจะเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ การเงิน เด็กถือถ้วย เจ็ดดาบการเงิน คือ ถ้ามองในเรื่องความโชคดีนะ ถ้ามองในเรื่องความโชคดีในจังหวะเนี้ยจะต้องบอกเลยคุณจะมีความโชคดีแบบ เกี่ยวกับเรื่องการเงินน่ะโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อะไรประมาณนี้ว่าจะได้อะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ได้อยู่นะ เนี่ย ต้องบอกเลยอะ บางคนนะ ได้เงินแบบฟลุกๆได้เงินแบบเซอร์ไพรส์ มีโชคลาภแบบฟลุกๆก็ได้ เออนะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้อะไรประมาณเนี้ยได้แบบลับๆเออเนาะ มีคนแอบ support มีคนแอบช่วยเหลือเออนะประมาณนี้ หรือบางคนเนี่ยมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆมีโชคลาภแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไม่คิดไม่คาดว่าจะได้จะมีอะไรประมาณนี้นะ The Chariot The Chariot เอ่ยเป็นอย่างไรเอ่ยบางคนนะ คุณจะสำเร็จ คุณจะสมหวัง แบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะสำเร็จไม่คิดไม่ฝันว่าจะสมหวังไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้อะไรประมาณนี้โอ้โห The Empress The Empress มาตรงเนี้ยต้องบอกเลยนะ บางคนน่ะรอเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตบางคนนะรอเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้จริงๆได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ได้แบบเซอร์ไพรส์ นะได้แบบเซอร์ไพรส์ เห็นไหมสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ คือคุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้แต่คุณกลับได้อะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้แต่คุณกลับได้อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะนะถ้าเกิดว่า ไพ่คุณดีอ่ะ ไพ่คุณดี ถ้าก่อนหน้านี้คุณมี เขาเรียกไงมีอดีตที่ไม่สบายใจ มีเรื่องราวผิดหวังมีเรื่องราวเสียใจ เห็นไหม ห้าถ้วยตรงเนี้ย คือ คุณน่ะ ข้ามผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วดวงคุณจะเปิดเลย ถามว่ายังไงอ่ะมันเป็นสิ่งดีที่รออยู่ข้างหน้าจริงๆนะมันเป็นสิ่งดีที่รออยู่ข้างหน้าจริงๆเนี่ยเห็นไหม มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ต้องบอกเลยอ่ะ คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยแบบผิดหวังในเรื่องความรักหรืออกหักมาหรือว่ามีความรักที่มันไม่ลงตัวไม่ลงร่องไม่ลงรอยเป็นความรักที่ ไม่ดี ก็ได้พูดได้เลยประมาณนี้อ่ะ ต่อจากเนี้ยคุณมีโอกาสเจอความรักที่ดีเพราะไพ่ The Lover คุณขึ้นมา The Lover คุณขึ้นมานะ คุณกำลังจะได้รับความชัดเจนความมั่นคงความยุติธรรมคือถ้าก่อนหน้านี้รักผิดหวังรักอกหักรักไม่ได้ดั่งใจรักไม่สมหวัง ไพ่บอกว่าต่อจากนี้คุณจะพรั่งพร้อม นะ สำหรับใครที่แบบ คิดว่าไม่มีแล้วแหละไม่ได้แล้วแหละอ่ะต้องบอกเลยจะมีคนมาขายขนมจีบจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์จะมีคนมาจีบนะในจังหวะนี้มีโอกาสอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเป็นหลัก นะ เพราะว่าคุณ คือชีวิตของคุณอะต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเป็นหลักแต่บอกเลยว่าจะมีมาจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์จะมีคนมาจีบคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายดีๆอ่ะมาจีบมา เป็นเด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญเป็นคนอายุน้อยกว่านะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายเข้ามาถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงเข้ามาอะไรประมาณนี้หรือคุณเป็นเพศไหนๆก็ช่างมันก็จะมีแบบลักษณะคนที่ เขาชอบคุณอะเข้ามานะในช่วงจังหวะเวลานี้นะเป็นไพ่ที่ดีนะ อ่ะแล้วก็ต้องบอกเลย ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ มันจะมีทั้งคนในอดีตแล้วก็คนใหม่ๆที่จะเข้ามามันจะมีสองพลังงานที่จะเข้ามานะหรืออาจจะมีมากกว่านั้น อาจจะมีคนอดีตแล้วก็คนใหม่อีกสองคนอะไรอย่างเนี้ยคืออาจจะมีมากกว่านั้นนะคือตัวเลือกไงนะ ไพ่เจ็ดถ้วย คือไพ่ที่มันมีอะไรให้เลือกเยอะอะมันมีอะไรหลากหลายที่เข้ามาให้เลือกอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในจังหวะนี้ต้องบอกเลยคือมันเป็นสิ่งที่ แอบซ่อนเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันไพ่เจ็ดดาบมาเขาบอกว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าอุ๊ย จะมีคนมาจีบจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์หรือไม่คิดเลยว่าแฟนเก่าจะกลับมาขอโอกาสนะอะไรประมาณนี้นะแต่ไพ่ Justice มาไพ่ The Lover มาเนี่ยต้องบอกตรงนี้เลยว่ามันจะเด่นเรื่องความรักมันจะเด่นเรื่องความสัมพันธ์มันจะเด่นเรื่องคู่นะประมาณนี้นี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะสวัสดีจ้า